วันนี้เราทำแบบนี้ ใน Limbus Company ของเรา เชื่อผมดิสุดท้ายคุณก็เห็นผมเล่น auto ไปดีอ่ะผมไม่กดแบบนั้นอะอะไรนะ คนเล่นคนเล่นแบบปกติเขาทำอะไรอ่ะ แบบกดล่างใช่ไหมเดี๋ยวกูไม่กด auto อ่ะกูก็ไม่รู้กันว่าเล่นยังไง ให้มันตี โอ้ดูดูแบบ stat บอสอ่ะมันทำมันทำอะไรได้เอากูกด auto ไปก่อนนะคุณ อะตัวบ้าอะไรเนี่ย
요즘 고민거리는 없 어?
What the fuck
혹시라도 일하는데 힘 든 점이 있다면
อ๋อ คนเดิมที่เคยแค่มึงโดนยึดล่าง
언제든 지 나 와 상담 해줘.
ใช่ป่าวะ เดิมที่เคยแค่มึงโดนยึดยึดล่าง โย โอเคโอเค โอเคเป็น ประมาณนี้ คนเดิมที่เราคุ้นเคยแค่โดนยึดล่างโอเคครับ ซึ่งเราจะทำ เดิมที่เราคุ้นเคยแหมมันโดนยึดล่างเฉยซึ่ง แต่ก็ไปแบบปกติกด auto <laughs> จริงๆนะเขาบอกให้ทำแบบนี้ใช่ไหมเอาเอา เอาไม่ได้วะเอา อี พี ซี โมกูดีวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนะหรือว่าอันนี้ดีนี่เดี๋ยว อ่ะ ไม่ต่อวะ
내게 남길 말이 있나? 내게 남길 말이 있나?
มันมันก็ดีให้แล้วอะ มันก็จัดให้กูแล้วอะ เอาไปต่อดีวะคุณ มันก็จัดเอาก็โตไอ้ละท้ายกูกด auto อ่ะคุณมันกูโง่
내게 바쳐주지.
ไอ้กูโง่ ไอ้กูกด auto ดีอ่ะคุณ
는 도움이 됐 을 까 요?
먹 어 치 워라! 내 죄는 내가 알아서 처 리.
ผมไม่ได้ดี พี สี่เก้าอ่ะ
이제
ท้ายกูก็กูกด auto ดีอ่ะ
하늘 을 찔렀어.
อันนี้ตัวจากด่านที่แล้วอ่ะแต่แค่มัน ถ้ากูบอลดีอ่ะอะไรวะผมได้ถึงตัวแล้วที่มันเป็นหัวไก่อ่ะ ใช่ป่ะ หัวไก่ที่มันที่มันเป็นหัวไก่อยู่ด้านบนอ่ะนี่มันสีคนอ่ะอะไรวะไอ้มันคือจากอะไรวะกูผมลืมอ่ะ
침묵했어.
เดี๋ยว อ่าลองกดค้างที่อติสีฟ้า
내 죄는 내가 알아서 처 리.
เดี๋ยวเดี๋ยว กูว่ามันได้กดป่ะเนี่ย กูว่าไม่ไม่ได้กดแล้ววะ <laughs> ก็ไม่ได้กดแล้ววะ ก็ไม่ได้กดแล้ววะ อ่ะ เดี๋ยวว่าอ๋อนี่บอกนี่บอก <laughs> อ๋อ ผมอัพไม่ได้อ่ะคุณมันมันอากาศอ่ะซึ่งมันทึซึ่งกดแรกนี่คือเพราะว่าคุมไหมอ่ะ ผมขาดสี่อ่ะ <laughs> ผมขาดสี่อ่ะคุมไหมอ่ะ เฮ้ยไม่ดิผมขาดไปประมาณสิบหกอันนี่หว่ากูลืมไป <laughs> กูลืมไปขาดไปสิบหกอันคิดว่าคุมไหมอ่ะที่แรกกับวันเนี้ย มันมันจะตีแบบ one shot ได้ปะ <laughs> คือ one shot มอสอ่ะ one shot มอสได้เปล่าคุณ วันแรกแรกนี่คือว่าคุมไหมอาจจะคุมก็ได้นะ อ๋อได้ feel อะไรตอนขั้นที่สามอ่ะกูลองอ่ะ ยอมเสียสละสักอันหนึ่งไม่เป็นไรหรอกเนาะใช่ไหม เดี๋ยวสิบหกอันไอ้สิบแปดไปได้ <laughs> หาไม่ได้กูอยากหาไม่ได้ เดี๋ยวกูอยากหาไม่ได้ อ่ะเกียร์สองโอ้โหป้อม <laughs> โอ้แปดสิบอืมไม่แปลกใจเท่าไหร่ What the เฮ้ยน้องน่ารักจัง <laughs> เฮ้ยทำไมน้องน่ารักจังอะคุณ ชื่ออะไรเนี่ย หัวไก่กูว่าละ เฮชิเคนอะ หัวไก่ เฮ้ยน้องน่ารักจังอะ <laughs> เดี๋ยว ลากไงอ๋อนี่ไงอ่ะ เอาเอากูลากไปเอาเอากูลากอ่ะเดี๋ยวก็ตายอ่ะ
탐구는 끝났소.
เดี๋ยวกูเดี๋ยวมันก็ตายอ่ะ อี อี
더 먹어 치워라.
อี
제압 개체에게 큰 피해를 준 것 같아.
เออ
교육팀의 직원다운 완벽한 공격이었어.
ตุ๊บ ตุ๊บวอเตอร์ เดี๋ยวแม่หัวไก่ แปลกๆเนาะเฮียแปลแม่หัวไก่นี่แปลกๆเนาะ
흠, 제대로 찝었군.
อันนี้สตาร์ททำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ เดี๋ยว อ่ะ อ่าตัวนี้ไปทางนี้อ่ะให้มันช่วยๆกัน เป๊ะ
내 죄는 내가 알아서 처리한
처 치의 약점이요.
다.
เป๊ะ
항복하 겠는가?
เป๊ะ
보세요, 관리자님. 다 들 역경을 이겨내 고
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปพิเศษอันเดียวเอ้ยโน
유능한 직원이 되 었어 요.
โน
저, 이번엔 도움이 됐을까요?
กี่เว็บไอ้สองเว็บโอเคกูกดพิเศษไปกันอ่ะกูอ่ะอ่ะ
대가리 딱 대도
แล้วตีโหเหรอ มันคงไม่ได้แบบเกาะหัวเดียวแบบกับอะไรวะ
내 죄 는 내 가 알아 서 처리.
เฮดแคปใช่ไหมคุณ แบบเกาะหัวทีเดียวทีเดียวแบบเฮดแคปอ่ะ มีใครรู้จักว่าเฮดแคปเออจากเกมจีมอสอะอะไรวะ เฮดแคปที่มันเกาะหัว
대 가리 딱 대 도.
ไอ้ซอมบี้วะซอมบี้จีมอสอะ เฮ้ยจับ
내 팔은 변해 있었어.
ไม่ใช่นะคุณคุณไม่ใช่นะให้ไก่เป็นเกมไม่ใช่ละ เดี๋ยวมันได้เป็นเก้าอ่ะ เดี๋ยว คือแบบจับไก่แล้วไก่มันหลุดมือเหรอ ไอ้จับไก่แล้วไก่หลุดมืออะคุณดูดิ เดี๋ยว
탐구는 끝났 어.
ใส่เกาะ โอเคครับใส่เกาะได้เลย
지 금이다. 해 골 바가지 거 밑 내 죄는 내가 알아서 처리한다.
เดี๋ยว เออเออนี่ไง
착각하지 마라.
นั่นผมแกยืดแปลกๆเนาะ
거태
นี่เขาบอกแน่ๆว่าเธอใช่ไหมอันหนึ่งแต่คือคุณจะยอมเสียทุกอย่าง
내
ฉันจะยอมเสียทุกอย่างเพื่อแลกกับเกย์กันเลย เราไม่อยากเสียเนี่ยมันดูแบบหายากแปลกๆอ่ะมันก้าวเนี่ยมันก้าวนะมันยอมผมยอมเสียไม่ได้อ่ะอ่ะยอมเสียทุกอย่างเพื่อแลกกับเกย์อ่ะอ่ะกูยอมอ่ะยอมเสียทุกอย่างเพื่อแลกกับเกย์ใช่ไหมเอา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 ไปเอาไปเอาเออเมื่อเขาบอกมาไงกูอัพสตันมัน
그 래. 칼 라를 한 번 팔아줄 때도 됐지.
โอ้ยเอาตอนนั้นเอาตอนนั้นอ่ะเย้ไอ้เหี้ยบอลเลนเดี๋ยวนะเอาเอาไอ้เหี้ยโอ้ลืมไปมันจะเข้าอันนี้ลืมไปว่ามันจะเข้าอะไรวะเข้าบอกอันนี้ประวัติถ้าถือฟอเรติโนไม่ใช่ไม่ใช่พูดพูดเป็นงั้นอะ ตอนนี้ชิวๆพอแล้วกดวิเลตไปเลย
대가 리 딱 대도
ดาบมันชิวๆละ
이 전투에 명예 따위를 기대 하고 있는 건 아니겠지.
ชิวๆคุณ เล่นเล่นชิวๆไปปุ๊บทำไมมันเลือดเราศูนย์วะเดี๋ยว
내 죄 는 내가 알아서 처리한다.
ไม่เลือดมันเหลือศูนย์วะ หรือเปล่าวะอ๋ออ๋อไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมผิดแล้วไปตัวนี้เลือดเหลือหนึ่งอ่ะแล้วไปในตัวเดียวโอ้ไปดิเอาไปลิงตัวนี้ไปจะจบจบอี
유쾌한 결투였네.
อี
자, 한 건 했고.
เออไม่เป็นหรอก
대가리 딱 대도.
ไม่เป็นหรอกมากโอ้โหมึงโยโยโยมันมาโยมองเสียบไก่เลยทะลุตัวเลย
달려라 로시난테! 정의는 승리한다!
ใช่ไหมมันมันมันต้องชนะทางเออสิบสี่เอ้ยได้ได้ได้เออได้ได้เออสตาร์ทสวยแล้วสวยคุณสตาร์ทแล้วแล้วก็โอ้โหโอ้โหหัวไก่
상담에서 알려준 대로 잘했어.
โอเคอ่าไม่เป็นหรอกมั้งไม่เป็นหรอก
가자!
ปักปักปักอีอืมตอนแรกกูงงนะมาชูดาบมาทำไมอ๋อเคาน์เตอร์ว้าวไม่มีทางโดนหรอกตัวเนี้ยมันแข็งแกร่งที่สุดของผมละ ใส่คิวดักกันล่ะปุ๊บ
제압 개체가 흔들리고 있어. 다들
อ๋
조금 만 더 힘내자.
อ ไม่ทุกตัวไปอะไรที่เกาะเนี้ยเดี๋ยว วันนี้อะไรกันนี่เออเดี๋ยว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 มึงเอาเล็งตัวนี้ด้วยกัน มันจะได้ง่าย แล้วก็ <laughs> นี่ใช่ใช่ใช่ลิงไปดูไกลลิงไม่อะไรทั้งสิ้นคุณ ลิงเล่นแบบปกติ <laughs> ลิงไม่ลิงไปดูไกลทั้งสิ้นอ่ะ
탐 구는 끝 났어. 침묵했어.
ไปชี้ไปอูเบอร์คาร์ถุยไม่ใช่ละ <laughs> เราไปสุดว่าตับ what the เฮ้ยคนขายเนื้อไก่ โย โยป้าป้า <laughs> หมดที่ ว้า อัตติสีฟ้าอะไรอ่ะ อัตติสีฟ้าค้างดูตรงไหนอ่ะเดี๋ยวฮะ ติสีฟ้าอยู่ไหนอ่ะ อันนี้เหรอ เออไงอ่ะ อติสีฟ้า อติสีฟ้าที่อยู่ไหนอะคุณที่คุณบอกว่าอติสีฟ้ากดค้างอะ แต่ว่าเราต้องกดตัวละคร ผมไม่แน่ใจหรอกคุณคุณ เอ ซี พี คุณ เอ ซี พี ผม มาทุกหมดนะ เราไม่แน่ใจคุณ คุณบอกผมหน่อยได้ไหม แบบมาป้าทุกหมดเดี๋ยว แบบ โอ้ คงไม่ใช่แบบอันนี้ตีหัวใช่ไหมแบบ ทำกับข้าวอ่ะตีหัวทีเดียวตายไม่เอานะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ไปก่อน
가자!
ยี่ผมจะเห็นมัน จะเห็นความสามารถมัน โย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  โยโยโย ยู อ๋อตัดอันติอ๋อตัดอันติเฮ้ยเมียตัดแปลว่า เฮ้ยมันมีอะไรที่ลึกกว่านี้ดิใช่ไหมที่คุณบอกว่าถ้ามีตัดโอ what what ตัดอันติเหรอ what the fuck อ๋อ ตีสีฟ้านี่เหรอถึงตัวนี้เหรอ นี่เหรอ ตีสีฟ้าไปถึงตัวนี้เหรอ ใช่ไหม ลิงไม่รวมกลุ่มจริง <laughs> ตีสีฟ้าคืออะไรลิงไม่รวมกลุ่ม ลิงไม่เข้าใจลิงไม่รวมกลุ่ม
탐구는 끝났어.
โอ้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  ปัก ปัก ผมว่าว่ามันจะไม่มีอันนี้นะโอ้โห what what มึงทุบไปของของเล่นเลย
방금 공격 다음에 다른 개체에게도 다시 해봐 줄래?
โอ้โห
영상으로 남기 면
โอ้ what the มึง damage อะไรวะเนี่ย
다른 직 원에게도 도움이 될지 몰라.
เดี๋ยว เดี๋ยว damage โอ้โห เฮ้ยผมผมผมจับมันยกขึ้นได้เปล่า <laughs> อยากดูเหมือนกันอยากอยากลอง เดี๋ยวพิสูจน์ดู เดี๋ยวตอนนี้ผมว่ามันใกล้ตายแล้วเนี่ยกูชิบหายแล้ว อากีเกอร์จะไปกับเอออะไรวะ เดี๋ยวอ๋อนี่เหรอ เอาเป็นนี่อ่ะ เอาเป็นตีนี่กัน นำโอเคแล้วก็อ่ะไปเลย
탐구는 끝났어.
เออ เฮ้ยผมจับยกไก่ ฮะฮะมึงทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไร
내 팔은 변해 있었어.
ปัง ฮ่าโอเคโอฮาโอเค ไม่ได้แปลละ โอ้ชิบหายโอ้โอ้ชิบหาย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 
야!
ผมว่าผมจะเห็นคุณชะตากรรมที่กลายเป็นลูกน้องของมันละ โอ้โอ้สตาร์ทด้วยโอ้ชิบหายละ
대가 리 딱 대도
เดี๋ยว
여기가 흡속있군.
เออเอาเอาคืออ่ากดพีเด็ดอ่ากดโทษ
이제 찔렸어.
지금이다.
อึก
해골 바가지 거미 대가리.
อึก ปุ้ม
상담
เอากล่องฟาดอะ เอากล่องบุกใบมีดกล่องเพชรบุกใบมีด อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ใช่ไหมผมดูไม่ผิดใช่ไหมหรือว่าเราหรือว่าเราตายปุ๊บมันอันนี้คุณ อ่าเราสูบดูไปเลยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาอดเห็นเฮ้ เดี๋ยวเขาอดเห็น โอ้โหทำไมกูกูเป็นลาสาหรณ์แล้วมันกูเกลือวะ ฮ่าจริงด้วย
정의가 찾아왔어.
이상해요.
มึงใครเนี่ย มันก็อยู่เฮ้ยมันก็อยู่บนรถไฟตลอดกูนี่หว่าเฮียรัตตี้ คนคอยแนะนำเหมือนกับเออด็อกเตอร์ในอาร์คไนท์แต่คุณคุณด็อกเตอร์อาร์คไนท์กูไม่อยากพูดถึงว่ากูไม่อยากเล่น เฮ้ยจริงๆกูอยากอยากเล่นแหละแต่กูเกลือมึงหนักเกินละ นี่อะไรดิ มันโดนดันเหรอ ของเสริมเหรอ อันไหนดีสุดวะคุณ อ๋อ อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ แล้วกดโอเคอันบน แต่ว่าผมนึกว่าเอออะไรวะกดอันเดียวจะเป็นแบบ ให้มาสามชิ้นโอ้ไม่ใช่โอเคอันนี้ดีสุดแล้วใช่ไหม มาก็ ไปเลยครูเขาบอกว่าดีสุดก็คืออันนี้แหละก็คืออันนี้กูเลือกอันเนี้ยกูเชื่อตามใจเขาอ่ะ อ๋อเฮ้ยใช่เหมือนกันเลย แล้วมันก็เหมือนกระดานนี่หว่า ไอชิบหาย ไอชิบหาย แล้วกูตีให้หมดเลย อ่ะ กูตีหมดเลย มันไม่แล้วมันก็ไปเลยอ่ะมันกลัวเหี้ยอะไร
기다려라, 거대. 곧 먹이를 먹여주지.
เอาไปเลย let's go มีกลัวเลย let's go
후, 그, 그, 그 스파이를 파...
มึงใครเนี่ย
어쩔 수 없어. 그래도 소용없어. 개념소가 끼 운
ใช่กูว่าจะตีกับคนไม่ขายไก่วะ <laughs> คุณ คุณมีผมเชื่อแล้วผมผมว่าผมได้ตีกับคนขายไก่แถวนี้ว่ะ คุณมีผมว่าผมผม <laughs> กูว่าแล้ว โอ้ ดี ป๊าป๊าโปเกีย
겁나를
แล้วมีป๊าป๊าโปเกีย
내게 주지.
เดี๋ยวนะตอนนั้นมีคนบอกให้ตีไม่ใช่เหรอให้เอาตัวแรงๆดีเอาไม่ทันละ
제압 개체에 게 큰 피해를 준 것 같아. 교육팀의 직원다 운 완벽한 공 격이었 어.
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรทุกอย่างเราเพิ่งเริ่มต้น มันคงไม่ตี one shot หรอก มันให้ตี one shot เหมือนอรชุนแถวนี้ มาพาจริงมาเอาจริงเออมาเอาจริงโอ้ยโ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 ย มาเอาจริงมาเอาจริง what the fuck สตันด้วยเหรอมันสตันด้วยเหรอ อาชีพหายแล้วไงกูมันสตันด้วยอ่ะ อ่าฮ่าฮ่าเอ๊ สตันด้วยอ่ะคุณ ต้องไงดีอ่ะ เอาวันนี้ช่วยเพื่อน นี่ช่วยเพื่อนไป ไม่ใช่เพื่อนนะยอมหน่อยแล้วกัน มันไม่ทันอ่ะ
대가리 딱 대도
เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ เออโอเค
유쾌한 결투였네.
ผมว่าผมคุยเคลียร์ลูกน้องให้หมดก่อน มันจะได้ง่ายถ้าต่อเกมแบบเนี้ย โอ้โอ้ อึ
직원들이 개체를 제압하는데
โอ้โห
이걸로 많은 피해를 예방할 수 있을 거예요.
อย่านะอย่าเลยตัวนี้ผมกับคุณทีเดียว โอ้ชิบหาย เอ้า โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยอย่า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 โว้ โอ้ ตัวตัวเอาชิบหายแล้วกูว้า โอเคยังไม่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  อย่าว่าแต่ละคิดมึงอย่าว่าแต่ละคิด สิบหกสวย ทุบทุบ เฮ้ยมันมันเอาสิ่งน้องไม่ได้มันสิ่งน้องไม่ได้ มันสิ่งน้องไม่ได้ โอ้ยโอ้
겁나를
ว้า
내게 받.
ว้า ว้า โอ้โอ้ฮะ โอ้โอ้อุ้มทุบกูไปของเล่นเลย
여기가 읍속이군.
상담에서 알려준 대로 잘했어. 역시
โอ้กูได้เห็นเพื่อน
상담 프로그 램을 진행한 건 잘한 일이야.
ถ้าแสนดีกูตายก่อน
자?
อย่านะ อย่าตายนะ
차! 차!
ฝ่ายกูเป็นฝ่ายชนะเท่านั้นไม่
달려라 로시난테! 정의는 승리한 다!
อ๋อห้ามชนะเรียกแก่เพิ่ม โอ้ชิบหายแล้วไง <laughs> ปอกปอก ปอก เดี๋ยวที่ท่าไหนนะที่ไปใช้อะท่านี้เหรอผมไม่รู้ว่ากดไปก่อน กูนี่กูได้ เขาเนี่ยเขาแบบจะได้จากลากับเราแล้วว่ะ เดี๋ยว แล้วนี้จะเป็นแทนได้ไหม เอาพีนะ โอเคดีด้วยโอเคคิดถูกเลย
대가리 딱 대도
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
내 팔은
แค่คนขายเนื้อไก่ อย่าไปกลัว อึ้ง โบ ที่ผมโบ โบ ชิคกี้แมนแมนไอ้สี่ชิคกี้แมนแมนอ่ะ
먹기 좋게 차려졌 지 않.
โอ้สวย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 
거 태.
เออ โมโหโมโหแล้ว โมโห เออ อ่า มาดูวัด ตัวไหนมันอันนี้หนึ่งตัวนี้ ไม่ไปมันจะได้ มันจะ balance ว่าไม่ balance อยู่ดีมันก็อะไรเฮียนี่อยู่ดี ก็อะไรเฮียนี่อยู่ดีดีกว่า
탐구는 끝났어.
ไก่โมโหแล้วเอ้ยไก่โมโหอย่าให้ไก่ โมโหโมโห
얍.
เฮ้ยทำอะไร เอ๊ะ โอ้โอ้อ่ะอ่ะอ่ะ
아니, 고작 여기서
อ่
하면 그놈이 날 얼마 나
โอ้โหเมื่อกี้เมื่อกี้มาชนกูเลย เมื่อกี้มาชนกูเลยอ่ะ เมื่อกี้มาชนกูเลยอ่ะ
정보팀에서 준 자료와는 차이가 있지만 당황하지 말고
대가리 딱 대 도.
침 착 하게 대응 하면 괜찮을 거 예요, 관리 자님.
อ่ะไปเจอกัน ไปเจอกัน ลาก่อนลาก่อนลาก่อน อ้าวไม่เออไม่ว่ะเขายังเขายังเขายังอยู่ดีอยู่ อึก อึก สุบาน กาบาเดซูเปอร์สตาร์ ว้า โอ้ต้องตายเลย
언제든지
정보팀에서 준 자 료 와 는 차이가 있지 만
꿈 속 에 서만 그 리워 그 사 람을 볼 수 있는 것.
당 황하지 말고
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมคนที่อยู่นานอ่ะ
침착하게 대응 하 면 괜찮을 거예요, 관리 자님.
เป็นคนคนที่มันตายมันอยู่นานที่ปกติวะ กาวเด
달려라 로시난테!
ซูเปอร์สตาร์
는 승리한다!
อึก อึกอีอี อี หุย โอเคขอโทษไว้เจอกัน อ่ะโอเค
정보 팀에서 준 자료와 는 차이 가 있 지만 당황하 지 말 고
เสียงานละ โอ้โหเป็นศพไปนะสองคน น่าใช่ครับกลัวเสียวิเลจ
침착하게 대응하 면
กลัวเสีย
대가리
괜찮을 거
วิเลจดักเลย
딱 대도.
예요, 관리자님.
โอ้ โอ้โอ้โอ้ ไม่เป็นไรมันเหลือแค่ตัวเดียว
지금이 다. 해골 바가지 거미 내 죄는 내
ทีหลังกูชนะละ
방 금 공격
가 알아서 처리한다.
다음에 다른 개 체에게도 다시 해 봐줄래?
ไหนมันก็เล่นเอากูเกือบช็อกไง
달려라 로시난테!
ไปเลย let's go
정의는 승 리한다!
อึก สันปิ๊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  จริงนะ กู จริงๆนะกูอย่าไปหาในที่มืดนะไอตัวที่เนี่ย
방금 공격 다음 에 다 른 개 체에게
결 투 중 에 는
เล่นตอนปิด
도 다시 해
말을 걸지 않
ไฟอย่าไป
봐 줄
는 게 좋
หาทำนะ
래?
다만.
탐구 는 끝 났 어.
영 상으로 남 기 면
เรื่อง
다른 직 원에 게도 도움
이 제 와 서
เรื่องแหละ
이 될지도 몰라.
찔렀을 뿐.
กูไม่ใส่มันตา What the fuck
직원 들이 개 체를 제 압하는데 성 공했어요.
What the fuck
많은 피해를 예방할 수 있을 거예요.
What the hell is that ตัวบ้าอะไรเนี่ย วาซอนเบลอ่ะ เหมือนกระทิงอ่ะ เหมือนกระทิงเร็ว เดี๋ยวเราได้จากลากันละตอนนี้มันจะห้าสิบอ่ะ เนาะแต่ว่า
탐구는 끝났어.
ขอบคุณขอบคุณลูกคุณมากเลย <laughs> ที่แบบโอ้โห
더 먹어 치워라.
ให้เขาแนะนำอะไรหลายต่างๆเลย โอ้โอ้ โอ้ โอ้ชิต โอ้ what the โอ้ what the fuck โอ้ what the fuck
요즘 고 민 거리는 없어?
โอ้ what the fuck มันโดนชนเลยกู
혹시라 도 일하는데 힘 든 점이 있 다면
มันแรงเลย
언제든 지 나와 상 담해 줘.
대 가리 딱 대 도.
โอเคเดี๋ยวไปรับฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
내
ขอตีกับกระทิง
변해 있었어.
กระทิงใช่ไหม อึ๊ก โอเค แพ้ทุบใช่ไหมตัวนี้แพ้ทุบใช่ไหม เออเออ เออ เออ โอ้ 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 โอ้โอ้เดี๋ยวกูลุกเลยโอ้ โอ้
음, 제대로 찝었군.
보세요, 관리자님.
ไปเลย
다 어려움을 이겨 내고 유 능한 개체가 있어요.
Let's go
유쾌한 결투였네.
ฮ่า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 
이 번엔 도움이 됐을까요?
โอ้
좋아, 몸 좀 풀어보자고.
อ๋อ support อ๋อ โอ้ โอ้ เฮ้ยกูได้เอ้ยสวยสวย ไป
몸 좀 풀어보자고.
ไปเลย แป๊บแป๊บแป๊บสวยสวยสวย เย้ได้แล้วโอ้วัตเตอร์เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะปลาสองดาวมันตัวนี้ดีเปล่าดิ สองดาวแล้วเป็นสกาสีแดงที่แปลว่าอันตราย อันตรายใช่ไหม เอาก่อนไป อ๋อรอเฮ้ยขอรอสักหน่อยนะ รอสักคนหนึ่งรอสักคนหนึ่งผู้โชคดีขอรอสักคนเอ้ยเดี๋ยวผมจะเห็นนะ ที่อ่ะ ผมผมเป็นคนชอบสาวที่อ่ะ นี่เอ้ยเบสเอาเบสมา
출장이군.
อย่าไปเลย let's go
좁은 곳이 좋겠어.
ไปเลย let's go ผมใจหน่อย เฮ้ยไหนวะทำอะไรได้ หายเดี๋ยว
무레배들.
Let's go อยู่ได้ตัว
여기가
เฮ้ยโอเคคุ้มแล้วคุณยิ้มได้ตัวเดียวอ่ะ
타! 왜 타?
ยิ้มได้ตัวเดียวคุ้มแล้วคุณ
먹 어 치워라.
ผมใจแล้วผมใจแล้ว
음, 제대로 찝었군.
อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวคุณยังไม่ได้ดูเลยเฮ้ยนี่ผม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 ขอดูพี่เจก่อนเอ้ย สาวที่ผมผมก่อน
샷!
ให้แต่ตัวโหดสุดเลยเหรอ
음,
โอ้โหดสุดในเกมเหรอ
제대로 찝었 군.
오세요, 관 리자님. 다들 역경을 이겨내고
가자!
유능한 직원이 되었어 요.
เออเออเออได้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 คุณว่าโหดสุดได้ครับเดี๋ยวว่ามันดู
저 이 번엔 도움이 됐을까요?
โหดตาม
내 죄는 내가 알아서 처리한다.
โหดตา เฮ้ย ตายคุณพูดป่ะเดี๋ยวดิเดี๋ยวก่อน
정보팀에서 준 자료와는 차이가 있지 만 당황하지 말고 침착하게 대응하면 괜찮을 거예요, 관리자 님.
เฮ้ยยังไงนะเตีย เฮ้ยเจ็ด เฮ้ยอันนี้เพิ่มอยู่เฮ้ยยังเห็นเตียเฮ้ยขอร้องเฮ้ยขอร้องก็เห็นตีที่อ่ะ
대가 리 딱 대도
เฮ้ยขอร้องขอร้องขอเห็นก่อนขอเห็นก่อนขอเห็นก่อนโอ้โหขอเห็นก่อนโอ้โอ้ปุ๊กปุ๊กเฮ้ยเฮ้ยโยมโยมมันมันพัสติกูสิ
제압 개체가 흔 들리고 있 어.
เฮ้ยเห็นตีอะไรไหนไหนเขาดูก่อนเขาดูก่อน
다 들 조금만 더 힘내 자.
ไปเลยอาร์คตัวใดตัวใช้ตัวหดเสิร์ชเอาไม่ได้เหรอเอาเอาไม่รู้เอากดไปก่อนเออกูมาดูตีอะ
대가리 딱 대도
กดไป คุยกดไปกี่รอบวะเนี่ย
결체였네.
เอ้ยกดไป
결체였네.
ยังกดค้างเหรอไอ้คนดูตีเฮ้ยสามตัวสามตัว
이 전투
What the hell Hammer down ขอเลือด <laughs> เย็นเก้
내 죄는 내 가 알아 서 처리한다.
เฮ้ยเห็นอาตีเจ็บละ เห็นอาตีเจ็บละ
내 죄는 내 가 알 아 서 처 리 한 다.
제 압 개 체에 게 큰 피 해 를 준 것 같아.